คันนี้ยังเป็นกระจกไฟฟ้าอีกเม็ดอาร์ตเนี่ยของเราเนี่ยเห็นชัดเจน เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดแล้ว คันนี้นะคะมี สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ราชประดิษฐ์ออโต้ศูนย์รวมรถกระบะตู้ทึบตอนเดียว วันนี้อยู่กับพี่ลีอีกเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะพี่ลีอยู่กับ Toyota REVO เครื่อง 2.4 ปี 2018 สวยๆ คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าราชประดิษฐ์จัดแต่งอะไรให้บ้าง เริ่มกันที่นี่เลยค่ะล้อคู่หน้าก่อนเลย อันนี้เป็นลายแม็กเวลนะคะ ลาย 5 ก้านสวยๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ถูกใจลายนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนลายได้ด้วยเช่นกันนะคะ อยากได้ลายไหนเนี่ยก็สามารถแจ้งได้เลยค่ะ ต่อไปเบ้ามือจับแบบแต่งสีโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะติดคิ้วกันสาดให้นะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้าเนี่ยร้อนอีกแล้วนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มใหม่ให้ด้วยค่ะ มาในส่วนของล้อคู่หลังกันบ้างดีกว่า ล้อคู่หลังนะคะ เป็นล้อกระทะบรรทุกนะคะ พร้อมยาง STT2 ยางสำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเลยค่ะ คันนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆสายวิ่งงานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ราชประดิษฐ์ก็จัดแต่งให้แล้วเหมือนกันเลยนะคะ นี่เลยคำท้ายสายฟ้าสวยๆแบบนี้ อันนี้เรียกได้เงินนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากได้สีนี้นะคะ ก็ยังมีไดดำแล้วก็ไดทองให้อีกค่ะ อยากได้สีไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งพี่ๆเซลล์ได้เลย เดี๋ยวเราจัดการแต่งให้เลย มาที่ตู้กันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นตู้ทึบสูง2เมตร10 เซนนะคะ เป็นไซส์มาตรฐานเลย ด้านในเนี่ยบุไม้อัดให้แล้วอย่างดีเลยนะคะ ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆสายวิ่งงานมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ยังสามารถเลือกขนาดความสูงของตู้ได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมตร50เมตร80 2เมตร10 ได้หมดเลย หรือถ้าเกิดอยากเปลี่ยนใส่เป็นคอกก็ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังจดลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันต่อดีกว่าค่ะ มาในส่วนของฝาครอบประตูกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นฝาครอบประตูผลิตจากพลาสติก ABS พิมพ์ลายหนังให้แล้วสวยๆเลยนะคะ ถัดมาเนี่ยเป็นที่พักแขนบุผ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับวางพักแขนได้เนี่ยไม่มีระคายเคืองแน่นอนค่ะมาในส่วนของด้านล่างกันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นช่องเก็บของใส่เอกสารนะคะ แล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำค่ะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ยังเป็นกระจกไฟฟ้าอีกด้วย จุดไฮไลท์ของเรานะคะ อันนี้เลยเม็ดอาร์ตนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูรถเปิดทุกๆคันเลยนะคะ ดึงได้นะคะเพื่อนๆเม็ดอาร์ตเนี่ยของเราเนี่ยเห็นชัดเจนนะ เห็นไหม บ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีผ่านอุบัติเหตุมาแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเพื่อนๆเปิดดูเนี่ยก็ดึงให้หมดทุกด้านนะ ทั้งฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันต่อดีกว่าค่ะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ พี่เลเนี่ยนั่งสบายๆเลยนะคะมาในส่วนของเบาะหนังกันบ้างดีกว่า เบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังไวนิลนะคะ นั่งกระชับสบายมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าหากเลอะเนี่ยสามารถใช้ผ้าเปียกนะคะ เช็ดหมาดๆได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่เก็บกลิ่นค่ะ ไมล์คันนี้นะคะ เพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะสำหรับปี 18 นะ อ่ะและพวงมาลัย power ทรงสามก้านนะคะ ปรับระดับได้อีกเช่นเดิมค่ะ ในส่วนของคอนโซลหน้ารถนะคะ ยังมีช่องแอร์ขนาดใหญ่อีกด้วยนะคะ เปิดแอร์เนี่ยเย็นฉ่ำแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย และในส่วนของ MP3 นะคะ สามารถเสียบสาย USB แล้วก็ AUX ได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้ต่อบลูทูธได้นะบอกก่อนเลย ถ้าเพื่อนอยากรู้วิธีการต่อนะคะ สามารถเข้าไปดูใน TikTok ได้นะอ่ะ แอร์ manual ปรับมือนะคะ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ อยากได้เย็นฉ่ำแค่ไหนนะคะ ก็ปรับได้เลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเย็นมากๆ แน่ๆนะคะ มีช่องเสียบปลั๊ก 12 โวลต์ให้ทางด้านล่างด้วยนะคะ เอาไว้เสียบสายมือถือนะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ manual 5 speed นะคะ ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆ วิ่งงานต่างจังหวัดมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ มีวัด boost มาให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆสายแต่งนะ ด้านบนกันบ้างดีกว่า ตัวนี้มีช่องเก็บแว่นแล้วก็มีไฟให้ 2 ดวงนะคะ ตรงนี้เลยนะตอบโจทย์หลาย ๆ คนมาก ๆ เลยนะคะคันนี้ ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะคะ จะมีตรงพวงมาลัยใต้พวงมาลัยแล้วก็ด้านข้างที่นั่งคนขับนะคะ และขับขี่ปลอดภัยนะคะ ต้องไม่ลืมคาด belt ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ขนาดเครื่องคันนี้นะคะอยู่ที่ 2.4 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์วพละกำลังที่ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาทีค่ะ ด้านในเนี่ยเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ เดี๋ยวพี่ลีดึงให้ดูเลย คันนี้นะคะ เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีรับประกันบริการหลังการขายให้อีกด้วย และตัวเครื่องคันนี้นะคะน็อตเนิร์นเนี่ยไม่มีถอดไม่มีขยับแน่นอนค่ะ รับประกันได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจคันนี้อยู่นะคะ สามารถติดต่อหาพี่ลีได้ที่เบอร์ด้านบนเลยนะคะ จะเป็นเบอร์พี่ลีเอง เบอร์นี้นะคะ สามารถ add ไลน์เป็น ID แล้วก็เบอร์โทรได้อีกด้วยค่ะ และเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถติดต่อหาพี่ลีได้เช่นเดียวกันค่ะ เอกสารครบไปต่อได้นะคะ เรามีบริการเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นถึงที่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าขนอนุมัติแล้ว ไม่สะดวกเดินทางเข้ามารับรถเราก็มีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านด้วย เรายังมีบริการ warranty หลังการขายสำหรับลูกค้าที่ไปส่งรถให้อีกด้วยนะคะ ถ้าไม่สวยไม่ถูกใจนะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ก็สามารถให้เจ้าหน้าที่เอารถกลับได้เลยนะคะ แต่ในกรณีแบบนี้เนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนเลย บอกเลยนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยคุณภาพเยี่ยมทุกคันค่ะ และเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงแบบนี้นะคะ สามารถมาได้ที่ราชประดิษฐ์ออโต้นะคะ อยู่ต้นถนนนิมิตรใหม่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีค่ะ เยื้องๆกันเลย และให้หาไม่เจออีกนะคะ เราปักหมุดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ search คำว่ารถมือสองราชประดิษฐ์ออโต้ได้เลยนะคะ เจอแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าว่าจะมีคันไหนเข้ามาอีก